สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่อง YouTube เสี่ยหนุ่มดั้มซิ่งทรัพย์สกุลนานะคะ ก็วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าโกเบโก้ มาร์คทีค่ะ วันนี้ก็ เป็นงานขุดสระนะคะ ดินสวยๆค่ะ ดินสวยๆ ดินทราย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ ช่วงเช้าๆ น้ำเต็มสระเลยค่ะ ตัวที่เราขุดไปแล้วนะคะ น้ำออก เกือบเต็มสระเลยค่ะ ดินตัวนี้ก็จะเป็นดินสมองค่ะ แต่ข้างหน้า ดินหน้ามันจะเป็นดินทรายค่ะ เราก็ขุดไม่ได้ลึกนะคะ น่าจะได้ประมาณ1 เมตรครึ่งค่ะ น้ำออก อากาศหนาวค่ะ ช่วงนี้หนาวมากเลย แดดแรงอยู่ค่ะ แต่อากาศนี่เย็น ค่ะ เมื่อกี้ก็ เราก็ไปซื้อน้ำมันนะคะ มาใส่แมคโคร เพิ่งใส่ น้ำมันเสร็จแล้วก็จะวิ่งออกไปอีก เต็มแล้วค่ะ นี่ค่ะ คันนี้คือเจ้าล็อกกี้นะคะ เจ้าล็อกกี้195ค่ะ เอกสารซื้อขายนะคะ เสี่ยหนุ่มก็ยังคงขายอยู่ในราคา 420,000 ค่ะ ต่อรองได้ นี่ค่ะ สภาพอย่างนี้เลยค่ะ แอร์เย็นนะคะ แอร์เย็น เอกสารซื้อขายค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรเสี่ยหนุ่มนะคะ 0878230449 ค่ะว่าจะเอาไว้แค่คันเดียวค่ะ คันสีม่วงนะคะ เจ้าล็อกกี้ คันนี้เสี่ยหนุ่มขับเองค่ะ มันหลายคันเนาะ ดูแลไม่ไหว ก็เดี๋ยวดูช่วงจังหวะดีๆก่อนก็จะเอาคันใหม่ ถ้าขายคันนี้ได้ค่ะ คันนี้ก็อยู่ได้กับเราน่าจะประมาณ6ปีแล้วค่ะ ได้6ปีก็ ราคาที่ซื้อมาก็60กว่านะคะ60กว่า 600,000 กว่า ก็เดิมๆค่ะ อันนี้ก็มาแต่งเอง ชุดราวไฟแล้วก็หมวกหลังคานะคะ มาแต่งเอง ค่ะ ส่วนมากก็จะถ่ายแต่หน้างานนะคะ การทำงานของทีมงานค่ะ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปถ่ายที่อื่นนะคะ เพราะว่า เราอยู่ในหน้างาน ตัวนี้เป็นบ่อเก่านะคะ บ่อเก่าที่เราขุดค้างไว้ เป็นทางเก่าค่ะ ทางเก่าที่เราปั้นไว้ก็จะแน่น นี่ค่ะลักษณะน้ำ ใสมากเลยค่ะ น้ำใสมากเลย ตัวที่เราขุดไปแล้ว ออกน้ำ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ ช่วงนี้น้ำน่าจะประมาณ2เมตรนะคะ เพราะว่า ช่วงแรกๆเราขุดได้ลึกอยู่ แต่ข้างบนนั้นก็น่าจะประมาณเมตรครึ่งค่ะ น้ำนี่ใสมากเลย เป็นพื้นที่สวนค่ะ น่าจะเป็น น้ำซับอ่ะ ขุด ไปแค่2เมตรเองมันก็เลยออกน้ำอ่ะ นี่ค่ะบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ หลังกินข้าวเช้า ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆชาว YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่ง แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยหนุ่มดั้มซิ่งทรัพย์สกุลนาด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ